ในบางครั้งใน game Arena Breakout เราต้องการที่จะหาใครสักคนเพื่อมาเป็นเหยื่ออารมณ์ของเรา หลังจากที่หัวร้อนจากการแตกแล้วแตกอีกแตกยับจนไม่เป็นอันฟาร์ม แน่นอนว่าในครั้งนี้ฉันต้องการที่จะวิ่งเพื่อที่จะหาเบาะแสว่ามีใครสักคนอยู่แถวนี้ไหม และฉันก็จะจัดการกับพวกเขายังไม่ปราณีกันเลยทีเดียว <laughs> แน่นอนว่าตอนนี้ฉันพร้อมที่จะปะทะเดือดกับใครก็ตามที่โผล่หน้าเข้ามา และฉันได้ยินเสียงการปะทะแน่นอนว่าต้องมีคนอยู่แถวนั้นเป็นแน่ และตอนนี้ฉันคิดว่าฉันเข้ามาใกล้พอที่จะจะนั่น เอ้ย ฉันเห็นคนวิ่งผ่านเมื่อกี้แวบๆ เอาละ หมอนี่จะต้องตกเป็นเหยื่อบำบัดความหัวร้อนให้ฉันแน่นอน นี่ไง ฉันเจอแล้ว แน่ แกนั่งเนียนใช่ไหม ฮะแน่ แกเตะโอ๊ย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 และนี่ก็คือสิ่งที่เขาเห็นฉันแน่นอนว่าฉันวิ่งเข้ามาติดกับของเขาซะได้เฮ้ย